เมื่อกี้นะคะคะแนนที่หนูได้ ให้หนูเอาสิบสองตั้งลบด้วย คะแนนเมื่อกี้ สิบสองตั้งลบด้วยคะแนนที่ได้นะคะมันจะได้ตรงนี้ออกมา ให้เอาสองไปหาร ปึ๊บ ก็จะได้ตัวเลขออกมาตัวเลขหนึ่ง เลขเนี้ยได้เลขเนี้ยออกมานะคะนั่นคือจำนวนครั้งที่ให้ลองทำแบบฝึกหัดท้ายบท เนาะ อันนี้ให้งานง่ายๆเลยมีแค่สี่ข้อ นะคะ แล้วบางข้อเราก็เฉลยในคาบไปแล้วด้วยบ้าง นะคะแบบฝึกหัดท้ายบทมีสี่ข้อเนาะแต่ตัวเลขเนี้ยนะคะคือ คือจำนวนอ่ะเออคือจำนวนครั้งที่ให้นักเรียนทำ นะคะ ว่าไงนะ ถ้าเป็น ปัดปัดปัด
ปัดลงปัดลงปัดลง
โดยปกติจุดห้าจะให้ปัดขึ้นเสมอนะคะถ้านักเรียนได้สิบเอ็ดนักเรียนก็จะได้ปัดขึ้นด้วยเช่นกันเพราะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมีจุดห้าก็ให้ปัดขึ้นเช่นกัน นะคะมีจุดห้าก็ให้ปัดขึ้นเหมือนกัน เนาะแบบแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่งนะคะมีแค่สี่ข้อ นะมีแค่สี่ข้อไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเลยให้ทำเป็นจบๆดังนี้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนได้ สิบเอ็ดคะแนน เนาะเอาสิบเอ็ดเอาสิบสองลบสิบเอ็ดเลยจะเหลือหนึ่งใช่ไหมคะหารสอง คุณให้ปัดลงแล้วกัน หารสองมันจะได้ ศูนย์จุดห้า อ่ะอนุญาตให้ปัดลงก็ได้นะคะเพราะสำหรับคนที่ได้สิบเอ็ดอ่ะครูไม่ได้ให้ซ่อมอยู่แล้วนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นให้ปัดลงได้ปัดลงไปแล้วกันปัดทิ้งไปเลย เนาะเพราะฉะนั้นคนที่ได้สิบเอ็ดไม่ต้องทำนะคะได้สิบเอาสิบมาใส่เนาะสิบสองลบสิบเหลือสองใช่ไหมคะหารสองเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเรียนทำหนึ่งจบเนาะทำมาหนึ่งจบใครได้เก้า หารแล้วได้ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมคะให้ปัดทิ้งก็ให้หนึ่งจบเหมือนกันแต่ถ้าใครได้แปดหารแล้วก็จะได้สองทำมาสองจบ เนาะสิบสองลบแปดเหลือสี่ใช่ไหมคะหารสองเหลือสองก็ทำมาสองจบ เนาะทำในสมุดมา ด้วยปากกาแดงหรือน้ำเงินก็ได้นะคะ นะแบบนี้เนาะเข้าใจไหมได้ไหมคะ เพราะว่านักเรียนช่วงที่นักเรียนปิดไปอะเนาะ นักเรียนก็ดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ นะคะ ช่วงที่เรา เอ่อ online ที่บ้านเรียนก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ พอมาเจอการให้เรียนส่งเลยเนาะ สอบซ่อมนะคะ จะให้ดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่จะสอบครั้งถัดไป แล้วก็ อันนี้นักเรียนที่ครูให้เป็น สิบสอง เนื่องจากว่าคะแนนเก็บนะคะ จะให้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะเนาะ นักเรียนจะได้มีเกรดที่ดีๆนะคะ ดังนั้นจึงให้ผ่านที่ หก เต็ม สิบ นะคะ เพื่อช่วยให้เราได้เกรดดีขึ้นนั่นแหละ อ่ะเนาะ นะคะ ตามนี้นะ นักเรียนจดไปนะคะ เขียนรอไว้เลยก็ได้ว่านักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดท้ายบทกี่จบ นะ หนึ่งจบ สองจบ สามจบก็ว่าไปนะคะ ไม่ได้ อ่าเนาะ แล้วก็วันนี้เราขึ้นบทใหม่เลยนะคะ นักเรียน บทที่สองเนาะ ส่วนใครยังไม่ได้สอบมีกี่คนนะนักเรียนมีคนเดียวปะคะ ไม่ได้สอบมีคนเดียวเนาะ มีคนเดียวเดี๋ยวกลางวันนี้ไปสอบนะลูกเนาะ ไม่งั้น เราจะหยุดไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็อีกนานเลยนะคะ แล้วก็กลางวันนี้คุณนัดสอบไว้หลายห้องด้วย ก็ได้มาสอบกันทีเดียวให้เรียบร้อย อ่ะมาดูบทที่สอง นะคะ ว่าว่าใครเรียกครูป่ะ ไม่ อ่ะ เออ สอบที่ไหน สอบที่ห้องพักครูนะคะ ห้องสองสองสอง เออ ไปรอแถวหน้าห้องก็ได้ หรือเข้าไปหาเลยก็ดี อ่ะ มาเรื่องนี้นะคะ บทที่สอง เรียนลองดู ในหนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสาม บทนี้เป็นบทที่ว่าด้วยเรื่องของการรักษาดุลยภาพของร่างกายนะคะ การรักษาดุลยภาพของร่างกายก็ รักษาดุลยภาพหลายอย่างเนาะ อย่างแรกนะคะก็คือดุลยภาพของน้ำและสารในร่างกายนะคะ อย่างที่สองดุลยภาพของกรดเบส เนาะ อย่างที่สามดุลยภาพของอุณหภูมินะคะ แล้วก็ สองจุดสี่ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน นะคะ เราจะเรียนให้จบบทเนี้ยเนาะก่อนที่จะสอบกลางภาคนะคะ นักเรียนทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ารักษาดุลยภาพ มันคือการรักษาสมดุลนะคะว่าง่ายๆ นักเรียนที่บ้านเรียนอย่าลืมเลคเชอร์แล้วก็ส่งงานใน Google Classroom นะคะ สร้างใบงานไว้ให้เรียบร้อยละ เหมือนเดิมเนาะเลคเชอร์แล้วก็ถ่ายรูปส่งนะคะ ภาระงานเราให้แบบนี้เลย นักเรียนจะได้เรียนไปพร้อมกัน นักเรียนคำว่ารักษา ดุลยภาพนะคะ ก็คือ รักษาให้มันสมดุลนั่นเองเนาะคำว่าสมดุลเข้าใจใช่ไหมว่า ไม่ใช่คำว่าน้อยไปหรือมากไป นะคะ ก็คือรักษาให้มัน อยู่กลางๆเนาะให้เหมาะสมนะคะ กับ ร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เพราะว่านี้เป็นการรักษาสมดุลของร่างกายมนุษย์ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ก็คือ เรียกว่ารักษาให้มันอยู่ในสภาวะปกติของร่างกายเรานั่นเองนะคะ เนาะไม่ใช่ว่าโอเคน้ำมาก เราทราบว่าดื่มน้ำน้อยไม่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่าถ้าดื่มน้ำมากเกินไปมันดีไหม มันก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นรักษาดุลยภาพของน้ำนะคะ ก็คือการ ที่เรารักษาสมดุลของน้ำให้มันปกตินั่นเองนะคะ ปกติของแต่ละคนถามว่าเท่ากันไหม จริงๆมันไม่ได้เท่ากันเนาะ แต่ ที่เราเรียนอย่างเงี้ยเราอาจจะบอกโอเค ดื่มน้ำ เจ็ดถึงแปด แก้ว คือกำลังดีอย่างเงี้ย เอาจริงๆของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่านี่ก็คือค่าที่แบบเรียกว่าไง เป็นค่าที่เป็นค่ากลางๆเนาะว่าคนส่วนใหญ่นะคะ ขนาดเนี้ยมันโอเค นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อ้างอิงจาก ข้อมูลที่ มีการศึกษาค้นคว้าทดลองแล้วเก็บรวบรวมมานะคะ ว่าโดยปกติเนาะคนทั่วๆไปแบบเนี้ยนะคะ คือ โอเค คือกำลังดี นะ อ่ะทีนี้เรื่องนี้นะคะ ดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุเขาก็พูดถึงเรื่องของ ไต นะคะ ไต เป็นอวัยวะในการรักษาสมดุลของน้ำ และเกลือแร่นะคะในร่างกาย เนาะ อ่าได้ทำหน้าที่ กรองของเสียนะคะ และสารแปลกปลอมออกจากกระแสเลือดนะคะ ออกจากเลือดนั่นเอง แล้วขับออกไปในรูปของปัสสาวะ นะ โดยไม่ได้ขับไปหมดนะคะ เราจะดูดกลับสารที่มีประโยชน์เข้าสู่กระแสเลือดด้วย นะคะ ดูดกลับสารที่มีประโยชน์เข้าสู่กระแสเลือดด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่า เลือดมาถึงไตแล้วก็กรองออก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 ทิ้งไปหมดนะคะ ถ้าไตทำหน้าที่กรองน้ำเยอะขนาดนั้นน่ะ กรองของเสียแล้วกรองน้ำเยอะขนาดนั้นเราคงต้องกินน้ำวันละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบลิตรได้ เพราะว่าไตทำหน้าที่กรองตลอดเวลา เนาะถึงแม้นักเรียนจะนั่งเรียนเฉยๆอยู่ตรงเนี้ย ไตก็ยังคงทำงานอยู่นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะ ทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลน้ำและธาตุเนาะ กรองของเสียจากไหนนะคะออกจาก พลาสมาออกจากน้ำเลือดนั่นแหละนะคะแล้วของที่กรองได้เนาะก็ถูกขับออกไปของที่มีประโยชน์นะคะจะถูกดูดกลับเข้าสู่กระแสเลือดมา อ่ะขอไปหน้าถัดไปนะคะ เวลานักเรียนอยู่ที่บ้านเรียนจดทันไหมอ่ะ คุณเร็วไปไหม พอทันใช่ไหมบางทีกลัวจะเร็วไปให้เรียนจดแบบ เรียกว่าเหมือนเลคเชอร์นะคะไม่ต้องจดทุกตัว จดแค่แบบโอเคเราอ่านฟึบเราก็สรุปอีกทีหนึ่ง อ่ามาดูนะคะ อันนี้เป็นสไลด์จากอจทสวยงามมากไม่ได้ทำเองหรอก เขาสวยเขาดีอยู่แล้ว อ่ะ เนาะมาดูนะคะส่วนประกอบของไต นะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนสงสัยว่าไตของเรามีขนาดประมาณเท่าไหร่ ไม่ใหญ่ขนาดโมเดลคุณนะอันนี้แบบ ขยายมาให้เห็นชัดๆนะคะ มันจะหน้าตารูปทรงประมาณเนี้ยนะคะประมาณโมเดลคุณนี่แหละเนาะแต่ขนาดของมันก็พอๆกับไตหมูที่นักเรียนไปเห็นในแมคโครไปเห็นใน ในตลาด นะคะพอๆกันก็คือขนาดยาวประมาณ สิบถึงสิบสาม เซนน่ะเหมือนไตหมูที่นักเรียนเห็นน่ะบางคนเรียกว่าเส้นจี้อ่ะนะคะ เนาะ สิบถึงสิบสาม เซนกว้างประมาณ ห้า เซนนะคะแล้วก็หนาประมาณ สองถึงสาม เซนนั่นแหละ ไซส์ประมาณนั้นเลยเนาะอยู่ตรงไหนอยู่ตรง อยู่ช่วงเนี้ยนะคะอยู่ช่วงเอวนี่แหละถ้านักเรียนเท้าใส่เอวโดยเอามือไปไว้ข้างหลังอย่างเงี้ย เนาะมันก็คือประมาณช่วงนิ้วมือของนักเรียนอะนะคะโซนนั้นเลยมีสองอันเนาะอยู่ถ้า ถ้าไล่ลำดับจากข้างหน้าเข้าไปเนี่ยนะคะมันอยู่ใกล้ๆกับกระดูกสันหลังเลยอะนะคะเพราะด้านหน้าเราเราจะเจอพวก อะไรอะพวกลำไส้พวกกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยก่อนมันไตมันจะอยู่ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลังจะอยู่ใกล้ๆข้างหลังมากกว่า นะไซส์ประมาณไตหมูประมาณนั้นเลยนะคะแล้วตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณไซเอวเท้ามือเนี่ยนะคะแล้วก็หันนิ้วไปด้านหลังอ่ะอยู่ประมาณนิ้วมือของนักเรียนเลย นะ นะคะของเราก็มีสองไตเหมือนกันนะคะ เนาะหน้าตาประมาณนี้ถ้าเวลาเขาเปรียบเทียบเขาก็จะเปรียบเทียบว่าโอเคคล้ายๆเม็ดถั่วแดงนะคะ อ่ะแล้วก็นักเรียนจะเห็นภาพนี้เป็นภาพที่เห็นชัดและสวยงามมาก จะมี มองออกใช่ไหมว่านี่คือเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดเนาะแต่เขาโอเคทำมาให้เห็นชัดเจนอะนะคะ มีเลือด เมื่อกี้เราทราบว่าไตทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเลือดที่ มีเส้นเลือดที่พาเลือดเข้าสู่ไตนะคะ อ่ะ จำได้ไหมว่าเส้นเลือด ที่ นำเลือดออกจากหัวใจ ชื่อว่าตระกูล artery หรือ vein เลือดออก เราจะจำได้ว่า aorta ใช่ไหมเลือดที่ออกเส้นแรกนะคะ นะคะมันเป็นเซต เป็นตระกูล artery เนาะเลือดออกจากหัวใจนะคะถ้าเปรียบเทียบสีเขาก็มักจะใช้สีแดงอะเนาะเป็นเลือดที่มี สีสดนะคะเนื่องจากมีปริมาณออกซิเจนเยอะว่างั้นเวลาเป็นรูปภาพก็เลยมักจะเป็นสีแดงแล้วก็น้ำเงินให้เห็นให้เห็นแยกกันออกนะคะ เพราะฉะนั้นเซตเส้นสีแดงเนี่ยเป็น artery เนาะแล้วเส้นเลือดที่นำเลือดเข้าสู่ไตนะคะนี่แตกแขนงไปเห็นไหม มาเป็นรูปนี้นะคะ อันนี้ก็จะชื่อว่า renal artery นะคะ renal แปลว่าไตนั่นเอง นะเพราะฉะนั้น renal artery มันก็คือเลือดหลอดเลือด artery นะคะที่นำเลือดเข้าสู่ไตเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยอ่า renal artery artery ก็แตกแขนงนะคะเป็นเส้นเลือดที่มีขนาดเล็กลง เนาะเล็กลงแล้วก็กระจายไปยังส่วนของเนื้อไตตรงเนี้ยนะคะทั่วไปเลย เนาะเป็นเส้นเลือดฝอยๆขนาดเล็กนะคะ ทีนี้ทบทวนโครงสร้างของไตนิดนึง มออะไรไม่รู้แหละแต่จะเคยเรียนมาแล้วทีหนึ่ง ไตเนี่ยนะคะมันก็จะมี ไตชั้นนอกจำได้ใช่ไหมกับเนื้อไตชั้นใน นะคะโซนนี้เลยเห็นไหมเนี่ย โซนเนี้ยก็คือไตชั้นนอกนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า cortex นะคะ รูปไตนักเรียนจะอยู่หน้าที่ ยี่สิบหกในหนังสือนะคะ มาดูกับเพื่อนเพื่อนได้ อ่ะ เนาะไตเนี่ยนะคะมีส่วนของไตชั้นนอก นะคะ แล้วก็ส่วนของไตชั้นในนักเรียนเห็นเมาส์ครูอยู่เนาะ เนี่ยนะคะส่วนของไตชั้นใน โซนเนี้ยโซนที่มี กลุ่มของ เนื้อเยื่อนะคะมองเห็นแล้วมีลักษณะคล้ายๆพัดเนี่ย นะ มันเป็นโซนที่เป็นเนื้อไตชั้นในหมดเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ย นะ ไตชั้นในจะเรียกว่า medulla นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า cortex เนาะเนื้อไตชั้นนอก medulla นะคะเนื้อไตชั้นใน อ่าแล้วก็มีส่วนสี ออกครีมครีมตรงนี้นะคะสีออกครีมครีมเหลืองๆก็ได้ เนาะโซนบริเวณนี้เราเรียกว่ากรวยไต นะคะ กรวยไตภาษาอังกฤษใช้ renal pelvis เนาะ นี่กรวยไต และตรงนี้ เขียนอยู่เนาะมีชี้อยู่ท่อไต นะคะ ส่วนประกอบตรงนี้ก็มักจะออกสอบเนาะเลยไล่ลำดับดูนะคะ ตัวนะพอกรวยไตเสร็จแล้วเป็นกรวยๆนะเรียนเนี่ยตรงนี้มันจะมารวมกันนะคะ ของเหลวที่อยู่ในกรวยไตตรงเนี้ย ก็จะมีคุณสมบัติเป็นน้ำปัสสาวะแล้วแหละ นะคะแล้วก็ จะส่งต่อไปยังท่อนี้ ท่อไตนะคะ ureter เอ่อท่อไตมาภาพนี้นะเห็นเปล่าเนี่ยท่อไตนะคะ จะไปเชื่อมกับ อันนี้เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะนะ ที่ย้ำอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาครูถามง่ายๆบางทีง่ายเกินไปนักเรียนก็จะงงถามง่ายๆว่าท่อนี้นะคะคือท่ออะไร ยังมีบางคนตอบว่าท่อปัสสาวะนะ ท่อปัสสาวะจะต้องต่อกับ เอ่อกระเพาะปัสสาวะแล้วออกสู่ข้างนอกนะคะตรงนั้นเป็นท่อปัสสาวะ แต่ถ้าท่อที่เชื่อมระหว่างไตกับกระเพาะปัสสาวะเป็นท่อไตนะ นะคะแยกให้ได้ นะแต่คุณสมบัติของน้ำหรือของเหลวที่กรองได้นะคะเมื่ออยู่ณโซนของ กรวยไตตรงนี้นะคะก็มีคุณสมบัติเป็นน้ำปัสสาวะแล้วนั่นเองเดี๋ยวก็ส่งต่อไปท่อไต ไปกระเพาะปัสสาวะ เนาะพอกระเพาะปัสสาวะเริ่มมี ปัสสาวะมากขึ้นนะคะก็จะเริ่มรู้สึกปวดปัสสาวะนั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูก่อนที่มันจะเป็น ของเหลวที่เราเรียกว่าน้ำปัสสาวะตรงนี้นะคะ เลือดใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกว่าไตทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด เลือดหลอดเลือดเส้นนี้ชื่อว่าอะไรนะ ใครจำได้สีแดงอันเนี้ย renal artery อ่า renal artery นะคะ เส้นนี้จะแตกแขนงเป็นเส้นเลือดขนาดเล็กลงถูกไหม แล้วนะคะ เขาก็จะขยายภาพมาตรงนี้นะนักเรียน เนี่ยนะคะ เอ่อ renal artery แตกแขนงเป็นขนาดเล็กๆลงก็เป็น capillary เนาะเป็นเส้นเลือดฝอยๆนะคะ แล้วเส้นเลือดฝอยๆนะคะก็จะ เข้าไป สู่บริเวณตรงเนี้ยเนาะ เอ่อ เลือดก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณที่เรียกว่าหน่วยไต นะคะหน่วยไตคือตรงไหนบ้างคือตรงนี้นักเรียนเนี่ยเซตเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เซตเนี้ยนะคะ นี่เนาะ นะเนี่ยเรียกว่าหน่วยไตนะคะเซตนี้ หน่วยไตนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่าเนฟรอนเนาะ ทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดเมื่อตะกี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าในหนึ่งไตหนึ่งไตของเราเนี่ยประกอบด้วยหน่วยไตเล็กๆเนี่ยนะคะ ประมาณ หนึ่งล้านหน่วยไตด้วยกัน อ่ะเพราะฉะนั้น เอ่อ หนังสือมีบอกไหม ไม่มีเขาว่ายาวๆไป อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลยถ้ามองในไตตรงเนี้ยนะคะเราจะเห็นหน่วยไตอ่ะ เรียกว่าจำแนกไม่ออกอะเนาะว่าไหนมันคือหนึ่งหน่วยไตกันแน่นะคะมันจะพอมองเห็นเป็นริ้วๆเส้นๆเนี่ยมองเห็นไหมคะ พอเห็นเป็นริ้วๆเส้นๆเนาะเล็กๆนะคะถ้าเป็นไตอันนี้ที่ครูเอามาที่เป็นโมเดลอ่ะนักเรียนจะเห็นได้ชัดขึ้นมันก็จะเห็นเป็นแค่ริ้วๆเนาะเป็นเส้นๆเล็กๆนะคะ ไอ้เจ้าริ้วๆที่เห็นเนี่ยมันเป็นโซนที่เป็น ไอ้นี่ด้วยซ้ำนะ โซนที่เป็นท่อรวมเนี่ยนะคะเป็นเซตท่อรวมตรงเนี้ยเห็นเป็นริ้วๆเส้นๆนะคะเนี่ยเห็นเป็นริ้วๆเป็นเส้นๆเอง นะนี่ก็คือโซนที่เป็นท่อรวมและท่อรวมหนึ่งอันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มาจากหน่วยไตเดียวนะคะมาจากหลายๆหน่วยไตด้วยกันเนาะหน่วยไตมันก็แทรกตัวอยู่นะคะบริเวณของ เนื้อไตชั้นนอกเนี่ยนะคะคอร์เทกซ์เนี่ยเต็มเลยเนาะแล้วส่วนของท่อรวมนะคะท่อรวมแล้วก็ ท่อตรงตัวยูตรงเนี้ยมันจะยื่นเข้าไปบริเวณของ ไตชั้นใน นะคะไตชั้นในที่ว่าเป็นลักษณะเป็นพัดๆเนี่ย นะคะตรงนี้คือไตชั้นในส่วนข้างนอกนี้เรียกว่าไตชั้นนอกนะคะ นะส่วนที่ยื่นเข้าไปในไตชั้นในอ่ะเขาบอกว่าก็มีท่อรวมกับ ตัวยูตรงเนี้ยนะคะยื่นเข้าไปเพราะฉะนั้นในโซนเนี้ย จะอยู่บริเวณของไตชั้นนอกหมดเลยนะคะไอ้กลมๆสีเหลืองๆที่เห็นเนี่ย นะก็จะแทน ตรงนี้ นะคะโบแมนแคปซูลนั่นเอง อ่ะเอาไว้มีใครกลัวหรือเปล่า บางคนกลัวไต อ่ะเล่นดู นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องได้โครงสร้างของไตคร่าวๆว่าโอเคเลือดไหน นำเลือดเข้าไปสู่ไตแล้วเลือดมันเคลื่อนที่ ไปตรงไหนอะไรยังไงของเหลวที่กรองมากรองมาตรงไหนนะคะ อ่ะ แลบนิดหนึ่งนักเรียน renal artery แตกแขนงเป็น capillary หรือเป็นเส้นเลือดฝอยขนาดเล็กนะคะแล้วก็แตกแขนงเข้าสู่บริเวณเนี้ย เนาะตรงนี้เราเรียกว่ากระจุกของหลอดเลือดฝอยนะคะจำชื่อมันนิดนึงนะมันชื่อว่า glomerulus นะคะเป็นกลุ่มของหลอดเลือดฝอย นะคะ ทำหน้าที่เป็นเยื่อกรองให้น้ำเลือดผ่านเข้าสู่โบแมนแคปซูล นักเรียนลองนึกสภาพนะคะเลือดจะไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดตลอดเวลานะคะ นะเราเป็นพวกที่เป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดนะคะเลือดจะไหลอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กลงก็ตามเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นกระจุกของหลอดเลือดฝอยก็จริงแต่เลือดจะยังคงไหลอยู่ในเส้นเลือดนะนักเรียนมันไหลมาแล้วก็ ไหลอยู่ในกระจุกของหลอดเลือดฝอยตรงนี้นะคะแล้วเลือดก็ไหลออกไปนะ นึกออกไหม ส่วนของเหลวนะคะที่บอกว่ากรองออกจากเลือด ออกไปตรงไหน ออกไปจากหลอดเลือดตรงหลอดเลือดฝอยตรงนี้แหละนะคะของเหลวที่กรองออกไปก็เยอะๆก็ได้แก่น้ำนั่นเองถูกไหมคะน้ำเนาะแล้วก็สารพวกยูเรีย มีพวกกลูโคสนะคะอุ้ยขอโทษคนปกติกลูโคสจะไม่ออกไปอ่ะมีพวก อะไรอ่ะ ไฮโดรเจนไอออนไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ เรียกว่ากรองผ่าน เนาะหรือพวกโซเดียมเนี่ย ผ่าน เขาเรียกว่าอะไรผ่านออกจากโกลเมอรูลัสไปนะคะก็จะเข้าสู่ตุ่มตรงนี้ นี่นะคะ ท่อตรงนี้นักเรียนตั้งแต่ท่อตัว C ตรงนี้นะคะบางทีเขาบอกว่าท่อลูกเกือกม้า ท่อตรงนี้เราเรียกรวมๆว่าท่อ หน่วยไตนะคะท่อหน่วยไตเพราะตรงนี้เป็นท่อหมดเลยนักเรียนเป็นท่อหมดเลย พอนึกออกใช่ไหมของเหลวที่ออกจากเส้นเลือดฝอยเมื่อตะกี้มานะคะ ก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ท่อหน่วยไตเขาเรียกรวมๆว่าท่อหน่วยไตเนาะแต่มันแบ่งแยกออกไปได้อีก ไอ้ เรียกว่าอะไรเรียกว่า <laughs> กลุ่มตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าโบแมนแคปซูลเรียกว่าอันนี้ โบแมนแคปซูลมีลักษณะเป็นทรงกลมห่อหุ้มกระจุกของหลอดเลือดฝอยอยู่อย่างนี้นึกออกปะถ้าหลอดเลือดฝอยเป็นกระปั้นคูเงี้ยเป็นกระจุกหลอดเลือดฝอยเลือดไหลเลียงเลือดไหลอยู่ในหลอดเลือดฝอยตลอดเวลานะคะแล้วโบแมนแคปซูลก็เหมือนหมวกอะครอบอยู่อย่างเงี้ย เนาะของเหลวน้ำนะคะแล้วก็ของเสียอื่นตระกูลยูเรียก็เคลื่อนที่ออกจากหลอดเลือดฝอยเข้าสู่ ท่อหน่วยไต นะคะท่อตรงนี้เซตแรกเลยที่เป็นทรงลูกเกือกม้าเนี่ยชื่อว่าโบแมนแคปซูล นะเสร็จแล้วของเหลวที่กรองได้นะคะ เราจะเรียกว่าของเหลวที่กรองได้นะนักเรียนเราจะยังไม่เรียกว่าปัสสาวะเพราะมันยังไม่มีคุณสมบัติเหมือนกับปัสสาวะนะคะ ของเหลวที่กรองได้ก็จะเคลื่อนที่ไปตามท่อหน่วยไตนะคะเราแบ่งท่อหน่วยไตออกเป็นหลายส่วนด้วยกันส่วนแรกจำง่ายๆเห็นไหมมันขดอยู่แบบนี้ เขาเรียกว่า ท่อขดส่วนต้นนะคะ น้องมันขดขดอยู่ส่วนแรกเลยนักเรียนที่เป็นรูปตัวยูอันนี้จะมีชื่ออีกว่า เฮนเลนะคะแต่ในหนังสือเราไม่ได้จำแยกจำแยกจำแนกเขาก็จะเรียกว่าท่อหน่วยไต ไหลไปตรงนี้ไหลต่อไปยังท่อขดเหมือนเดิม ท่อขดส่วนปลาย จำง่ายๆท่อขดส่วนต้นนะคะท่อเขาเรียกว่าเฮนเลเนาะ Henle loop นะคะ จำ Henle loop ไว้หน่อยแล้วกันเป็นท่อรูปตัว U นะคะ ท่อรูปตัว U แล้วเจ้าท่อรูปตัว U ตรงนี้นะคะมันจะกินพื้นที่เข้าไปบริเวณของไตชั้นใน เนาะตรงบริเวณที่เป็นเมดัลลาด้วย จากนั้นของเหลวที่กรองได้เคลื่อนที่เข้าไปยังบริเวณท่อขดส่วนปลายนะคะแล้วก็ เคลื่อนที่เข้าสู่ ท่อรวมตรงนี้
หมดเวลาเปลี่ยนข้างเปลี่ยน Time's up. Change the next period. 时间到，请上下节课。
อ่ะ
要到
ขอให้ออกมาจนถึงน้ำปัสสาวะอีกแบบหนึ่งอ่ะนักเรียนพอไปที่ท่อรวมนะคะนี่ ไหลต่อไปเนี่ยคุณสมบัติเขาจะเป็นน้ำปัสสาวะแล้วแหละ นะคะ แป๊บหนึ่ง อ้าวไม่ใช่ ถ้าลงมาถึงบริเวณของ กรวยไตเนาะจะมีคุณสมบัติเป็นน้ำปัสสาวะเพราะฉะนั้น เอ่อสารบางส่วนนะคะแล้วก็น้ำที่กรองได้เนาะที่กรองได้จากตรงนี้นะคะก่อนที่จะเคลื่อนที่ไปจนถึงกรวยไตก็คือเคลื่อนที่อยู่ในนี้ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดการดูดกลับน้ำและสารที่มีประโยชน์นะคะ เกิดการดูดกลับน้ำและสารที่มีประโยชน์เอ่อบทเนี้ยนะคะมี เขาเรียกว่าอะไรมีคะแนนพิเศษนะคะหมายความว่าถ้าใครอยากได้คะแนนก็ไปสอบท่องนะคะ ท่องหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ย่อหน้านั้นแหละ ให้นักเรียนสรุปคร่าวๆเนาะให้เป็นความเข้าใจแล้วก็ไปสอบท่องกับครูนะคะในสัปดาห์ที่นักเรียนเปิดมาหนึ่งสัปดาห์ สอบท่องอะไรหน้าที่ยี่สิบเจ็ดย่อหน้านี้เขาจะบอกว่าการทำงานของหน่วยไตเริ่มจากเลือดไหลผ่านหลอดเลือด renal artery ซึ่งนำเลือดเข้าสู่ไตและผ่านหลอดเลือดที่นำเลือดเข้าสู่โกลเมอรูลัสเมื่อถึงโกลเมอรูลัสสารขนาดเล็กเช่นน้ำยูเรียกลูโคสกรดอะมิโนและธาตุจะถูกกรองนะคะที่ผนังโบแมนแคปซูล แล้วก็เคลื่อนที่ไปยัง โบแมนแคปซูลส่วนเซลล์เม็ดเลือดแดงเกล็ดเลือดสารขนาดใหญ่โปรตีนยังคงอยู่ในเลือดนะคะของเหลวที่กรองได้จะไหลผ่านท่อหน่วยไต ซึ่งบริเวณนี้จะมีการดูดกลับสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นกลูโคสกรดอะมิโน ดูดกลับน้ำนะคะแล้วก็ไอออนต่างๆเมื่อเข้าสู่เส้นเลือดฝอยเพื่อรักษาสมดุลน้ำและสารต่างๆในร่างกายนะคะมันก็คือ จบจนได้น้ำปัสสาวะเนี่ยเข้าสู่กรวยไตท่อไตและสะสมในกระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ให้นักเรียนท่อง ตาม เรียกว่าอะไรนะร้อยแก้วอะไรมาทั้งหมดนะคะให้เรียนสรุปแล้วก็เล่าคร่าวๆมามันก็คือวันนี้ที่เราเรียนกันไป นะคะใครจะวาดภาพ คร่าวๆเนาะครูดูออกหมดแหละแม้แต่กระทั่งลายมือของพวกเรา นะคะเวลาไปสอบจะวาดภาพคร่าวๆแล้วก็ชี้ว่ามันเคลื่อนที่จากไหนไปไหนไปไหนไปไหน นะคะแล้วก็บอกว่าอะไรผ่านหลอดเลือดฝอยตรงนี้ออกมาบ้างอะไรถูกหลุดกลับที่บริเวณนี้บ้าง แค่นั้นแหละนะคะ เนาะเป็นการเพิ่มคะแนนเปิดสอบสัปดาห์หน้านะคะทั้งไม่ใช่ พอเราเป็นสัปดาห์นู้นทั้งสัปดาห์นะคะ ส่วนที่บ้าน เนาะส่วนที่บ้านนะคะถ้าใครจะสอบก็คือสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เช่นกัน นะคะมันก็คือย่อหน้า มีย่อหน้าเดียวเนาะหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนักเรียนย่อๆนะคะแล้วก็ เอามาสอบท่องได้นะคะเป็นคะแนนที่ไม่มีคะแนนเต็ม เนาะเนื่องจากว่าคะแนนที่ได้จะเอาไปสะสมกับคะแนนเก็บท้ายบทนะคะใครมาสอบก็คือได้คะแนนส่วนใครไม่มาสอบก็ ไม่ต้องตามสอบนะคะเพราะหมดหนึ่งสัปดาห์มันก็หมดเวลาสอบแล้ว